ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเราสามารถฝึกสมองเราให้เรียกโชคดีได้ หรือทุกคนคิดว่าการโชคดีเป็นเรื่องของดวง หนังสือเล่มนี้พูดถึงการฝึกสมองให้เรียกโชคดีไว้น่าสนใจค่ะ เขาบอกว่าสมองของคนเรามันจะมีระบบ อาร์ เอ เอส มันคือการกรองข้อมูลที่สมองรับในแต่ละวัน สมองของเรารับข้อมูลเป็นล้านสิ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียง ความรู้สึก ความคิด อารมณ์ เราต้องมีระบบในการที่จะต้องกรองว่าสิ่งไหนสำคัญควรโฟกัส สิ่งไหนที่ควรมองข้าม ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่โชคดี ทุกคนจะต้องมีความเชื่อที่มีเจตนาดึงดูดโชคดีตั้งแต่แรก เคยเห็นไหมคะ เวลาที่เรากำลังคิดว่าอยากจะได้รถคันหนึ่ง อยู่ดีๆเราจะมองเห็นรถรุ่นนั้นเต็มถนนไปหมด วิธีการทำงานก็คือ เมื่อเรามีความเชื่อแบบไหน สมองมันจะหาหลักฐานมายืนยันค่ะ หรือถ้าวันนี้คุณคิดว่าโลกนี้มันใจร้ายกับคุณมาก คุณเป็นผู้โชคร้าย สมองมันก็จะหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อนั้นของคุณค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าวันนี้สมองคุณดึงดูดโชคดีหรือโชคร้าย ให้กลับไปดูที่ความเชื่อของตัวคุณเองค่ะ ว่าวันนี้คุณเชื่อว่าอะไร ลองพิมพ์ความเชื่อของคุณใต้คอมเมนต์ดูนะคะ